การก้าวผ่านรูเข็มหมายความว่าคุณกำลังก้าวผ่านช่วงเวลาแห่งความยากลำบากไปหากว่าคุณตั้งใจจะถ่อมตัวลงคุณเองและยอมเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง อูฐไม่สามารถเดินอย่างสง่าผ่าเผยเข้าไปในรูนั้นได้ อูฐจะต้องก้มตัวมันลงถ่อมตัวมันลงเอาสิ่งที่แบกไว้ออกไปเอาภาระทุกอย่างที่เราไม่ควรแบกไว้ออกไปเพื่อเราจะผ่านสิ่งนี้ไปได้นั่นแหละคือเดือนแห่งรูเข็มเดือนที่จะผลักตัวเองให้ผ่านที่แคบๆนี้ไปได้ แผนการของพระเจ้าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการก้าวผ่านที่แคบเสมอ ชีวิตไม่ใช่หนทางที่โปรยด้วยกลีบดอกกุหลาบ แต่ชีวิตคือหนทางที่ก้าวไปในหนามของดอกกุหลาบหลายครั้งแต่หนามมันจะไม่ตำเราถ้าพระเจ้าอยู่ด้วย โดยมากและแผนการของพระเจ้าเกี่ยวข้องกับการที่พระองค์จะอนุญาตให้เราก้าวผ่านที่แคบเสมอเพราะเรามีเหตุผลการก้าวผ่านที่แคบไม่ใช่สิ่งเลวร้ายเสมอไปถ้าเรามีมุมมองของพระเจ้าตอนนี้บางคนอาจกำลังอยู่ณที่แคบในบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของท่าน ท่านอยู่ในที่แคบในการทำงาน ท่านอยู่ในที่แคบของรายได้ท่านอยู่ในที่แคบของความหวาดกลัวเชื้อโควิดท่านอยู่ในที่แคบของอนาคตบางอย่างว่าอนาคตมันจะไปอย่างไร ในระหว่างช่วงเวลาที่คุณรับพระสัญญาของพระเจ้าและช่วงเวลากว่าที่พระสัญญานั้นจะไปถึงซึ่งความสำเร็จนั้นบ่อยครั้งที่คุณต้องเดินผ่านที่แคบไป